สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะกับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พามาอยุธยาอีกแล้ว แต่มาที่อำเภอบางปะอิน มางานวัดบ้านพาดค่ะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้าโมงหน่อยๆเราก็ยังไม่ค่อยจะเห็นอะไรที่มันมืดๆนะแต่ว่าเราก็เอามาซะก่อนงานมีเป็นงานออกพรรษาตักบาตรเทโวนะคะ วันที่เป็นยืนอยู่หน้าวันนี้คือวันที่สิบเก้า รอข้ามถนนอยู่ไปก่อน อ๋อข้างหน้าวัดจริงๆอะเขาต้องมีอีกแผงแต่เขาไม่มี เพราะมีสายไหมมีเอาหุ่นเขียวโฮ แล้วเดินเข้ามาในวัดเลย ปลาหมึก ปลาหมึกเยอะแยะเลยขนมเบื้อง เราเดินทางไหนอะเราเดินตรงเข้าไปก่อน อ๋องานวัดบางปะอินเหรอ จำไม่ได้ว่าเคยมางานวัดบางปะอินแล้วหรือยังนะคะ แต่งานวัดอยุธยาเรามาหลายรอบแหละหลายที่เลยอำเภอเมืองมั่งแหละอำเภออะไร ท่าเรือเคยไปยังวะยัง แต่บางปะอินเคยมาเดินงานแฟร์ที่ตลาดสี่แยกบางปะอินเลย วันนี้ก็เลยเข้ามาข้างในผ่านมาผ่านมากลับมาจากสิงห์บุรีเราก็เลยมาเก็บ มาเก็บงานวัด มันห้าโมงเองหรือเปล่าวะมันยังเลยไม่ค่อยมีคน เดี๋ยวก่อนดูก่อน ห้าโมงห้าโมงสิบนาทีเหรอ อ๋อแต่ส่วนนี้คือส่วนที่ทำบุญ นี่พระที่ที่บราหารใน Google นะคะท่านจะขึ้นรูปหน้าเลย นี่ค่ะขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อหลอดและดวงดาว สวัสดีค่ะ เราสวัสดีพระ นี่เขานั่งดูวัตถุวัตถุมงคล
น้องเสื้อขาวเสื้อเหลืองแวะด้านนี้หน่อยแล้วหลวงพ่อเรียกจ้า น้องรับน้ำมนต์หน่อยครับแวะก่อนจ้าแวะก่อนจ้า
อ๋อ นี่เดินเข้ามาตรงนี้มีป้อนนมแพะเนี่ยค่ะ มีบ้านลมด้วย อ๋อตรงนี้โซนเครื่องเล่น อ๋อเขาจะมีแบบ ระบายสีตรงนี้แทมโพลีนตรงนี้ แล้วก็มีเวที เวทีเขายังไม่ยกหลังคาขึ้น ตอนนี้มี ไอติมทางนู้นมีรถไอติมอยู่ทางนู้น เคยมาแล้วก็มีตักป่า แล้วเอ๊ะเป็นว่าเพราะมันเพิ่งห้าโมงกว่าๆแน่เลยอ่ะ
พี่สาวเสื้อม่วงคนกลางคนเล็กมารับน้ำมนต์ด้านนี้ได้นะครับแวะก่อน
อืม ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นพระ
หลวงพ่อเรียกอาจารย์พี่สาวแวะก่อนจ้า
นะคะ
สองคนด้วยนะใส่เสื้อแดงด้วยหลวงพ่อเรียกจ้าเอาแวะรับน้ำมนต์หน่อย
มี
เชิญเชิญนะเอามาถ่ายชีวิตโคหน่อยครับเชิญเชิญนะเอาแวะไป
ตรงนี้มีทำบุญ อ่าฮะ
นั่งในเสื่อเลยครับไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้
อันนี้คอหมูย่างเหรอ คอหมูย่างไส้ใหญ่เหรอ น่ากินหูหมูอ่ะ มีหูหมูไหม เอาหูหมูค่ะ อันนี้ก็ได้
เจ๊สลายแวะด้านนี้ก่อนนะครับถ่ายชีวิตโคแวะก่อนหลวงพ่อเรียกมาจับเอาแวะสารน้องโคสองตัวแม่ลูกนี่ที่เสาตรงนั้นข้างบนตรงนี้เลยจ้ะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
น้องชายแวะหน่อยจ้ะ เอาแวะก่อนครับ
พามาดู
มาแล้วแวะก่อนเร็วแวะทำบุญสร้างบุญ
เพื่อเป็นการอุดหนุนเศรษฐกิจชุมชน จัดไป ของโปรดเราหูหมู กับไส้โอ้ย กระเป๋าคาดอกน่ารักว่ะ เนี่ยดีนะ ตอนนี้ยังฝนยังไม่ตก ใครรีบมาเลยมาเที่ยวเลย งานมีสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม งานออกพรรษาตักบาตรเทโว แต่ไม่บอกว่ามีทอดกฐินไหม เดินเข้ามาที่เห็นประจำเลยช่วงเนี้ย ก็คือต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับการออกพรรษาเนาะ ทอดกฐิน เฮ้ย เมื่อกี้ที่ไปงานที่สิงห์บุรีมาก็เจอแมวนอนอย่างเงี้ย หรือเป็นกระแส เอ๊ะ เราไปเพิ่งหลังๆนี่เพิ่งเห็นเองนะงานเนี้ย อ่ะตรงนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนั่งทาน หมูไส้กรอกอีสานเห็นแล้วน้ำลายไหล แต่เราไปทางนี้ดีกว่า เมื่อวานเจอบาร์บีคิว ที่งานวัดปิ่นแก้วไม้ละสองบาท อันนี้ไม้ละห้าบาท เมื่อวานเจอสองบาทเป็นไงล่ะว่าร้านลำไยยังมีอยู่ เอ้ยตักปลาก็มีหลายจุดนะคะ อ๋อ เห็นตอนในกลุ่มงานวัดอะในเฟซอะ เขาบอกว่าคนเยอะนะคับคั่งเลย แต่ว่าเป็นอาจจะมายังไม่ถูกเวลา แล้วก็มีแผงว่างด้วย เศรษฐกิจช่วงนี้ดูใจลำบากเหลือเกิน แม่ท็อปเบเกอรี่ ปกติที่คนลุมเลยนะ เดี๋ยวเขาต้องถึงเวลาเขาก่อน อันนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาเขา อะไรแป๊บๆเดินวนออกมาถึงหน้าวัดแล้ว เอาวันนี้กลับแล้ว พี่ต้องกลับหวนซูนถือนนทบุรีบ้านเกิดของเรา ไปก่อนนะคะ วันนี้พา มาจังหวัดด้วยเมียทั้งสิงห์บุรีทั้งอยุธยา ไปแล้ว กลับก่อนนะ ใครอยู่อยุธยาเนี่ยมาเที่ยวเลย ใกล้ๆก็มากันเนาะ เดินทางไม่ลำบาก กลับแล้ว บ๊ายบายค่ะ